ประเทศไทยรวมเลือดเนื้อ ชาติเชื้อไทย เป็นประชารัฐไทยของไทย ทุกส่วน อยู่ดำรงคงไว้ ได้ทั้งมวล ด้วยไทยล้วนหมายรัก สามัค คีไทยนี้รักสงบ แต่ถึงรบไม่คลาดเอกราชจะไม่ให้ใครข่ม ขี่สละเลือดทุกญาติเป็นชาติพลี ทะเลิง ประเทศชาติไทยทวีมีชัย ชโย